สวัสดียามบ่ายครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ มานั่งดูแมคโครทำงาน ก็ได้มีภาพสวยๆฝากพี่น้องอีกแล้วครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับ ลูกๆผมดีใจนะครับ ดีใจที่ได้มีน้ำเล่น เขาไม่มีน้ำเล่นมาเป็นเดือนแล้วนะครับ เกือบเกือบเดือนแล้ว นี่ จุดนี้นะครับ ก็ลงเล่น เดี๋ยวจะปรับปรับสระอีกนิดนึงครับสระสระไม่ไม่ smooth พอครับ คนขับคนแรก ผมเปลี่ยนคนขับใหม่ครับ คนขับคนแรกไม่เข้าใจเรื่องเรื่องการคุยกันนะครับ การทำสระเล่นน้ำของควายเนี่ย จะต้อง slope ให้ไกลที่สุดครับ ต้อง slope ให้ให้ให้เป็นลาดชัน เอ้ย ลาดเอียง ไม่ใช่ลาดชันครับ อันนี้ก็ทำลาดชันไว้นะครับ ฝั่งนี้ไม่เป็นไรครับ แถบนี้ชันไม่เป็นไร แต่ว่าสามแถบโน้นจะต้องเอียงไปให้มากที่สุดเพื่อควายจะได้ไม่ตะปีนขึ้นชันๆนะฮะ อันนี้เป็นงานแก้ เมื่อวานเขาทำแล้วเขาไม่เข้าใจงานครับ เมื่อวานทำแล้ววุ่นวายหมดเลยนะครับ งานเละละหมดเนี่ยเช้านี้ต้องมาแก้สามชั่วโมง เอาเอาคนขับคนใหม่มาทำนะครับ มาแก้ คนนี้เก่งครับ คนนี้เก่งรู้เข้าใจหลักการการทำบ่อ เขาเป็นมีควาย เขามีควายสามสิบตัวด้วยครับ เราเข้าใจผมก็สบายใจเลย เนี่ยพี่น้องดูสิ น้ำที่มันออกจากดินน่ะ มันเย็นนะครับ มันเย็นแล้วก็ควายจะชอบมากอ่าควายจะชอบ โอ้โหนี่เห็นอย่างนี้ก็คุ้มค่าแล้วพี่น้องครับ ลงทุนไปสามหมื่นบาทนะลงทุนไปสามหมื่นกว่าบาท ให้ให้ลูกๆได้มีความสุขแบบนี้นี่ไม่เสียดายตังค์เลยพี่น้องนะครับ ไม่เห็นภาพนี้มานานแล้วครับ นอกจากว่าฉีดน้ำประปาให้เขาภาพแบบนี้นี่ไม่ได้เห็นมานานนะครับนะ เนี่ยเขาก็แช่ก็ชื่นใจนะ ตกใจแมคโครนิดหน่อย <laughs> ปกติควายที่อื่นเห็นแมคโครไม่กล้าเข้าใกล้หรอกครับ แต่อันนี้ควายผมนี่ไม่ค่อยกลัวอะไรครับ เนี่ยมันยังชันไปนะ แบบนี้พี่น้องอย่าอย่าไปอย่าทำตามนะครับ อย่างนี้ชันนะ เดี๋ยวควายลงสักห้าวันสิบวันก็กลายเป็นหลุมลึกนะครับ ควายก็จะขึ้นไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราต้อง slope นะครับ slope เดี๋ยวเวลาผมทำเสร็จแล้วผมอัปเดตให้พี่น้องดูนะครับ เราทำงานเราต้องวางแผนอย่าให้เสียหายนะครับ เนื่องจากผมล้อมคอกควายผมลงบ่อลึกแล้วตกบ่อแล้วแท้งลูกนะครับ เนี่ยเที่ยวนี้ก็เลยทำบ่อหน้าเสร็จแล้วนะครับ บ่อหน้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวค่อยอัปเดตให้ดูเต็มที่อีกอีกคลิปหนึ่งนะครับ แต่คลิปนี้นี่มันมานั่งดูแมคโครแล้วมาเห็นอดไม่ได้ที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปให้พี่น้องดูครับ มันเป็นภาพแห่งความสุขนะน้ำนี่เย็นมากนะครับ เรารู้สึกได้เลย อ่าผมยืนอยู่ตรงนี้ครับไอความเย็นขึ้นมาสัมผัสผิวหนังเลยนะครับ เนี่ย มีความสุขกันจัง แต่ถ้าเราไม่ slope บ่อให้ลึกๆนะพี่น้องเดี๋ยวก็จะบ่อนี้ก็จะเป็นหลุมเลยครับเป็นหลุมแล้วควายก็จะตกบ่ออีกเหมือนเดิม เราต้องเราต้องป้องกันนะครับพี่น้องเวลาจะขุดบ่อต้องนึกภาพ slope ให้มากที่สุดนะครับ slope ไปเป็นสิบยี่สิบเมตรนั่นแหละครับ จากบ่อเนี่ยนะบ่อมันพังลงมาพังลงมาพังลงมาก็ไม่เป็นไร อ่าพอพังลงมาเรามันก็ยังมีเป็นเป็นสภาพบ่อที่ไม่ชันอยู่ นะ อีกปีสองปีเราก็มาแก้ไขได้นะครับโดยการ slope เปิดกว้างเข้าไปอีกนะ นี่ครับ ดีใจมากเลยครับที่ได้น้ำในฤดูในตอนเดือนเมษา ถือว่าโชคดีนะพี่น้องน้ำยังออกให้ บ่อที่ขุดใหม่เนี่ยผมก็จะขุดไปอีก ไม่มากนะครับเพราะว่าเลนมันพังลงมาใส่ ก็จะขุดแค่ตรงนี้ครับเพื่อ จำนวนควายสามสิบสองตัวเนี่ยได้ลงไปแช่หมดตอนนี้ลงได้แค่ แปดสิบสิบสองสิบห้าตัวนะครับบ่อนี้ลงได้แค่สิบห้า อ่าเราจะเปิดบ่อโน้นไปได้อีกสิบห้าตัว ทีนี้ก็สบายแล้วพี่น้องครับนะก็สบายแล้ว บ่อหน้าเราก็มีนะบ่อหน้าเราก็มี มีบ่อทั้งหมดสองบ่อใหญ่ๆนะครับบ่อหน้าก็เยอะ อ่า นี่นะพี่น้องเก็บบรรยากาศเที่ยงเที่ยงอากาศร้อนๆพี่น้องเห็นควายเล่นน้ำแล้วอาจจะใจเย็นขึ้นมานะ นะบางคนเครียดๆเนาะจะได้หายเครียดเห็นบรรยากาศแล้วแต่ไม่ใช่ว่ายิ่งเห็นยิ่งเครียดหนักเข้าไปอีกไม่ได้นะ <laughs> เออผมเข้าใจนะพี่น้องบางคนไม่มีน้ำไม่มีท่าให้ลูกๆเล่นนะครับก็เครียดเหมือนกัน ผมก็เครียดอยู่หลายวันนะครับคุยกับเจ๊ปิ๋วอยู่ เออเจ๊ปิ๋วบอกเอาทำก็ทำ เลยก็เลยจัดการเลยครับหน้านี้ก็เข้าใจนะครับพี่น้องเงินทองมันหายากเนาะกว่าจะหาได้แต่ละบาทแต่ละสลึง มันก็ จะต้องเก็บเอาไว้ใช้อย่างอื่นนะถ้าไม่จำเป็นจริงๆผมก็ไม่ยอมเสียเงินหรอกครับ นะเงินตั้งสามหมื่นกว่าบาท เราเก็บเอาไว้ทำได้ตั้งเยอะนะเอาไว้เลี้ยงซื้ออาหารเลี้ยงได้ตั้งเยอะแต่อันนี้มันจำเป็นน้ำนี่จำเป็นกับควายนะครับน้ำนี่จำเป็นมากๆน้ำคือชีวิตเลยควายถ้าไม่ได้เล่นน้ำไม่ได้แช่น้ำจะไม่ใหญ่ครับจะจะโตช้าสภาพร่างกายเขาเครียดนะครับก็จะโตช้า ทีนี้ถ้าเรามีน้ำอย่างเงี้ยก็เล่นนะครับเขาเล่นทั้งวัน ก็เราก็สบายใจนะพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้อง